สวัสดีครับพบกับไกด์ Diablo สองครับเพื่อต้อนรับการมาของ Diablo สอง Resurrected นะครับ ซึ่งต้องขอเคลมไว้ก่อนนะครับว่าตัว Diablo สอง Resurrected เนี่ยมันจะเป็นตัว Remaster ของ Diablo สอง ตัวธรรมดานะครับ ก็คือพวกสกิลพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นสามารถใช้ตัวภาคเดิมเนี่ยมาอ้างอิงได้นะครับ ซึ่งในไกด์นะครับผมก็จะใช้เป็นตัวเก่านะครับ มาเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับไกด์วันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Amazon นะครับ ซึ่ง สายที่เราจะมาเล่นวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเป็นธนู physical นะครับ ก็คือเป็นธนูกายภาพนั่นเอง โดยที่สกิลหลักที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะมี สอง สกิลด้วยกันก็คือสกิล multiple shot นะครับ กับอีกสกิลหนึ่งก็คือตัว guide arrow นะครับ ก็จะเป็นสกิลหลัก สอง ตัวนะครับ ที่ จะใช้ในการเก็บเลเวลกันสำหรับ multiple shot นะครับ ก็จะเป็นการยิงธนูไปด้านหน้านะครับ เป็นหมู่นะครับ กระจายเป็น ทิศทางอย่างนี้นะครับ ซึ่งจำนวนธนูครับขึ้นอยู่กับตัว เลเวลของตัว multiple shot ของเรานะครับ ก็จะเป็นสกิลหลักที่เราจะใช้ในการเก็บเลเวลทั่วไปนะครับ ก็ความเร็วของการยิงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัว attack speed ของเรานะครับ ยิ่งเรามี attack speed เยอะเนี่ยความเร็วในการยิงก็จะยิ่งเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้เราสามารถทำ damage กับศัตรูได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าสำหรับตัว multiple shot เนี่ยในการอัพเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะต้องใช้ mana ที่ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมลองอัพไปที่เลเวลสิบห้าเนี่ยใช้ mana ไปที่ สิบเก้า นะครับ โดยที่ mana ของเราเนี่ยมีแค่ แปดสิบ ครับ หมายความว่าเรายิงแค่ สี่ ทีเนี่ยก็ทำให้ mana เราหมดไปได้นะครับ ดังนั้นนะครับสกิลนี้จริงๆเนี่ยจะใช้เก็บเลเวลได้จริงๆเนี่ยเราต้องมีเลเวลสูงต้องมีของเยอะก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องอมีตัวดูดเลือดดูด mana นะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถใช้สกิลนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นนะครับก็เราอาจจะต้องไปใช้สกิลอื่นในการเล่นก่อนนะครับ โดยที่การเก็บเลเวลแบบใช้แบบ multiple shot แบบนี้อาจจะต้องรอเลเวลหลัง สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับอีกสกิลหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเอามาใช้นะครับก็คือสกิลที่ชื่อว่า Guide Arrow นะครับ ซึ่งตัว Guide Arrow เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ถึงแม้เราจะมี multiple shot ในเลเวลสูงแล้ว เราก็จะใช้ Guide Arrow เนี่ยในการจัดการกับบอสอยู่ดีนะครับ หรือว่าจัดการกับศัตรูที่เป็นตัวเดี่ยวๆนะครับ ก็สกิลหลักนะครับที่เราจะใช้เล่นกันนะครับสำหรับตัว Physical Amazon นะครับก็จะมี สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Multiple Shot นะครับยิงกระจายนะครับกับตัว Guide Shot นะครับ ซึ่งตัว Guide Shot นะครับก็จะเป็นการยิงไปที่ไหนก็ได้นะครับ ตัวธนูมันก็จะวิ่งเข้าไปหาตัวศัตรูเองนะครับ ซึ่งตัว Guide Arrow เนี่ยมันก็จะตรงข้ามกับตัว Multiple Shot เลยนะ คือยิ่งเรายิ่งอัพเลเวลเยอะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้มีโบนัส damage ที่มันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้ mana ที่ลดลงนะครับ ดังนั้นนะครับก็คืออในการเล่นจริงๆเนี่ยเราอาจจะอัพตัว Guide Arrow ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยไปอัพตัว Multiple Shot เนี่ยในเลเวลท้ายๆแทนนะครับ อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับของตัว Physical Amazon เนี่ยนั่นก็คือสกิลนะครับของตัวสาย Physical Arrow เนี่ยมันไม่มี Synergy กันนะครับ ดังนั้นนะครับ Skill Point เราก็เลยจะค่อนข้างเหลือเยอะนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้องอัพ Synergy อัพเฉพาะแต่สกิลที่เราจะต้องใช้จริงๆนะครับ ดังนั้น อีกตัวหนึ่งที่เราจะมักจะอัพกันเนี่ยก็คือจะเราก็จะอัพ Valkyrie ออกมาด้วยนะครับ โอเค gameplay ของเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ คือเสก Valkyrie มานะครับ แล้วก็ในการเก็บเลเวลเลเวลท้ายๆนะครับ เราก็จะใช้ multiple shot เพื่อจัดการศัตรูจำนวนมากนะครับ ก็เวลาเจอบอสนะครับ เราก็จะใช้ตัว Guide Shot นะครับกับ ในการเก็บเลเวลในช่วงแรกๆนะครับ ก็คือเราก็จะใช้ Guide Shot ในการเก็บเลเวลนะครับ โอเค เรามาดูกันที่การอัพ status กันบ้างนะครับสำหรับ status เนี่ยของตัว Physical Amazon เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยตัว Strength ครับเราจะอัพไปตามธนูของเรานะครับ ซึ่งธนูปกติแล้วมันก็จะมี สอง แบบมันก็คือมีเป็นหน้าไม้ มีเป็นแบบธนู แล้วก็มีเป็นแบบธนูใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้หน้าไม้แล้วก็ถ้าใช้ตัวธนูใหญ่เนี่ยเราอาจจะต้องอัพ Strength ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ธนูเล็กนะครับ เราก็จะได้ attack speed ที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าตัว damage อาจจะน้อยลง แต่ว่าเราก็จะใช้ Strength ค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับ status ต่อมานะครับก็คือ Dex กับ Vitality ครับสองตัวนี้จะมี สอง สายที่นิยมกันนะครับ ก็คือสายที่นิยมอัพ Dex เข้าแค่อาวุธที่เราใช้แล้วที่เหลืออัพลง Vit นะครับ แบบนี้ก็มีกับอีกแบบหนึ่งก็คืออัพ Vit นะครับห้าสิบ หรือ ร้อย นะครับ แล้วก็ที่เหลือลง Dex ก็มีนะครับ เพื่อ boost damage นะครับ ก็จะมี สอง สายที่นิยมกันนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากจะได้ damage ที่สูงขึ้น หรือเราอยากจะได้ตัวละครที่อึดขึ้นนะครับ ลองชั่งใจดูนะครับว่าอยากได้แบบไหนนะครับสำหรับ Energy นะครับก็เหมือนตัวละครอื่นนะครับ ก็คือเป็นค่าที่เราจะไม่ใส่เลยนะครับสำหรับการอัพสกิลนะครับก็ ตัวที่เราจะอัพนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว multiple shot นะครับสำหรับ multiple shot เนี่ยก็คือปกติแล้วเขาจะอัพกันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราอยากจะอัพเต็มหรือว่าอัพไม่เต็มนะครับ แต่ max arrow นะครับที่สูงสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่อ่า arrow นะครับ หรือว่าอยู่ที่เลเวล ยี่สิบสอง ครับ หมายความว่าถ้าสมมุติเรามีตัวบวก skill level เนี่ยที่มันมากกว่า ยี่สิบสอง มันก็จะไม่มีค่าอะไรนะครับ ก็คือเราจะเสีย mana เยอะขึ้น แต่ว่าไม่ได้ตัวลูกธนูเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับก็ ตรงนี้หลายๆคนเขาก็เลยอัพแค่กันที่ประมาณ สิบสี่ หรือว่า สิบห้า นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ค่อยใส่เป็นพวกบวก all skill จากตัวอาวุธ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆแทนนะครับ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็บอกว่ามีเยอะๆก็ดี บางคนก็อัพสุดก็มีนะครับ ส่วนสกิลถัดมานะครับที่จะอัพเต็มนะครับ ก็คือตัว Guide Arrow นะครับ ตัวนี้จะอัพเต็มเลย ก็จะเป็นสกิลหลักนะครับ ใช้ในการเก็บเลเวลในช่วงต้นๆนะครับ แล้วก็ใช้ในการยิงบอสนะครับ เพราะว่าเป็นสกิลนะครับที่จะบวก damage ในการโจมตีนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตัว Multiple shot เนี่ยเวลาเรายิงไปเนี่ยความแรงของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากอาวุธของเรานะ ดังนั้นนะครับก็คือเวลายิงบอสนะครับเขาก็เลยใช้ตัวอื่นแทนนะครับก็คือจะใช้ตัว Guide Arrow ตัวนี้แทนสำหรับ skill Strafe นะครับ skill Strafe เนี่ยก็คือเป็น skill ที่เป็นข้อถกเถียงเหมือนกันนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ดีนะครับ ซึ่งข้อเสียจริงๆเลยเนี่ยก็คือ skill Strafe เนี่ยมันจะมีแอนิเมชันในการร่ายนะครับ ซึ่งตอนที่มันร่าย skill นี้อยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถขยับไม่สามารถหลบหลีกอะไรได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อเสียมากๆเลยนะครับ บางทีโดนลุมตายนะครับ แล้วก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เนาะดังนั้นนะครับเขาเลยใช้ตัว Multi-shot มากกว่าที่จะใช้ตัว Strafe นะครับ แต่ว่าตัว Strafe เนี่ยมันก็อ่ามันก็ดีคนละแบบนะครับ ก็คือตัว Strafe เนี่ยอ่ามันจะยิงออกไป สิบ เป้าหมายพร้อมกันเนาะแล้วก็อ่า damage ตัวหรือว่าตัวธนูเนี่ยมันสามารถไปซ้ำกับตัว damage มันสามารถไปซ้ำกับศัตรูตัวเดิมได้นะครับ ประมาณอยู่ที่ สอง บวกกับตัว level skill หาร สี่ นะครับ ดังนั้นนะครับ หมายความว่า damage อะที่ศัตรูตัวหนึ่งอะมันจะได้รับเนี่ยมันจะได้รับแรงกว่าตัว Multi-shot นะครับ ก็ตรงนี้ปกติแล้วถ้าคนเลือกอัพ Strafe ก็จะไม่อัพ Multi-shot ถ้าคนอัพ Multi-shot ก็จะไม่อัพ Strafe นะครับ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ skill ถัดมาที่มักจะนิยมอัพกันนะครับ ก็คือตัว Magic Arrow นะครับ ตัวนี้อัพได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึงประมาณ สิบ นะครับ ก็หรือว่าจะอัพเต็มก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลย ซึ่งตัว Magic Arrow เนี่ยคนเขาจะอัพกันนะครับ เพื่อไปใช้จัดการตัวที่เป็น Immune Physical นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัว Magic Arrow เนี่ยก็จะเป็น damage เป็นแบบ Magic นั่นเองสำหรับ Javelin Skill นะครับ เราก็จะไม่อัพเลยนะครับ แล้วก็ตัว Passive Skill เนี่ย ตัวหลักที่เราจะใช้เลยนะครับ ก็คือตัว Valkyrie นะครับ Valkyrie เราจะอัพเต็มนะครับ เพราะว่า Valkyrie เนี่ยมันก็จะช่วยแทงด้วยนะครับ ช่วยรวม monster ด้วยนะครับ โดยปกติแล้วก็จะอัพ Valkyrie กันเต็มนะครับ ก็จะอัพไป ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ skill passive นะครับ ก็จะอัพอย่างละ ห้า นะครับ โดยจะอัพทุกๆ skill นะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว skill passive ของตัว Amazon เนี่ย มันจะมี diminishing return นะครับ diminishing return เนี่ยก็คือการที่ยิ่งเราอัพในเลเวลสูงๆเนี่ย เราได้ผลตอบแทนหรือว่าได้ตัวเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัว critical strike นะครับ critical strike เนี่ย ถ้าเราอัพเลเวลหนึ่งเราจะได้โอกาส critical เนี่ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราอัพเลเวลสองเนี่ย เราจะได้บวกมาอีก เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอัพเลเวลสามเนี่ย เราจะได้มาอีก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเห็นว่าเรายิ่งอัพนะครับ เราจะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนที่เราอัพไปขั้น สี่ ไปขั้น ห้า เนี่ย เราจะได้อยู่ที่ประมาณ เราจะได้อยู่ที่ประมาณเลเวลละห้านะครับ ถ้าสมมติเราอัพจาก ห้า ไป หก เนี่ย เราจะได้มาเพิ่มอีกแค่ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นนะครับตัวสกิล passive เนี่ยมันมี diminishing return อย่างที่ผมบอก ยิ่งอัพไปสูงๆเนี่ย เราก็จะยิ่งได้ค่าหรือว่าได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยลง ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยเขาจะอัพไปพวกสกิลพวกนี้อยู่ที่ประมาณแค่ห้านะครับ เพื่อที่ให้พอมีติดตัวนะครับ โดยที่ อยู่ที่ห้าเนี่ยมันก็พอที่จะใช้ได้แล้วนะครับ แต่ในบางคนเนี่ยก็อัพเต็มในในในบางในบางตัวนะครับ บางคนก็อัพตัว Critical Strike เต็มก็มีนะครับ บางคนก็อัพตัว Pierce เต็มก็มีนะครับ ก็ตรงนี้แล้วแต่นะครับ ต้องต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่เลยจริงๆ ซึ่งตรงนี้นะครับทั้งหกสกิลด้านนี้นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าอยากจะอัพเต็มหรือว่าอยากจะอัพแค่ห้านะครับ หรือว่าจะเลือกบางสกิลที่อัพเต็มนะครับ เพราะว่ามันมีสกิลเหลืออยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปสกิลที่เราจะอัพกันนะครับ ก็ multiple shot นะครับ ก็ อาจจะอัพเต็มก็ได้ หรือว่าจะอัพแค่ สิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปไปเพิ่มเอานะครับ ก็อัพไกด์เต็ม ยี่สิบ นะครับสมมุติเราเราเราขอ multiple shot อยู่ที่ สิบห้า นะครับ ก็เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า Magic Arrow เราอัพอีกสัก สิบ เป็น สี่สิบห้า นะครับ ตัว Valkyrie นะครับ เราอัพอีก ยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า แล้วบวกกับอีก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ห้า สามสิบ อีก สามสิบ สกิลนะครับ ถ้าสมมติเราอัพอย่างละ ห้า นะครับ หกสิบห้า บวก อ่า เมื่อกี้ หกสิบห้า บวกกับอีก สามสิบ ก็เป็น เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะครับ เก้าสิบเก้า นะครับ เราก็จะเหลืออีก สิบ สกิลนะครับ ซึ่ง สิบ สกิลที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยว่า เราจะอัพ ตัว multiple shot ให้เต็ม เราจะอัพ magic arrow ให้เต็ม หรือว่าเราจะมาลงทุนกับพวกตัว passive skill ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ในการเทคนิคในการเล่นนะครับ ก็คือ multiple shot เนี่ย ในช่วงเลเวลต่ำๆเนี่ย เรายังไม่ควรอัพจำนวนเยอะนะครับ อาจจะอัพไปสักแค่ ห้า ก็ได้นะครับ เพื่อให้พอแค่ใช้เก็บเลเวลได้บ้างนะครับ ก็ก็โอเคนะครับ จะได้ไม่ต้องเสีย mana เยอะนะ เพราะว่า multiple shot เนี่ย เวลายิ่งเราอัพนะครับ mana cost เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่สกิลที่เราน่าจะ invest หรือว่าน่าจะใช้ในช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะเป็นตัว Guide Arrow นะครับ ซึ่ง ถ้าสมมติเราอาจจะอัพ Guide Arrow ให้เต็มไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ในระหว่างทางเนี่ยเราก็ทยอยอัพตัว passive ไปด้วยนะครับ แล้วก็ทยอยอัพเส้นทางผ่านไปเรื่อยๆจนได้ Valkyrie นะครับ แล้วก็ในช่วงเลเวลท้ายๆนะครับเลเวลอ่าสี่สิบ ขึ้นไปอาจจะมามา boost multi shot นะครับ หรือว่าเราเริ่มมีของได้เยอะแล้วค่อยมา boost multi shot ทีหลังนะครับ ให้ได้ สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็ตรงนี้ ก็จะเป็นแนวทางในการเล่นตัว สายธนูนะครับ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับ stage แรกที่เราต้องจะต้องโฟกัสเลยเนี่ยก็คือตัว เพิ่ม attack speed นั่นเอง เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับ คือยิ่งเรามี attack speed เยอะเนี่ย ตัวธนูที่เรายิงไปเนี่ย มันยิ่งแบบว่ายิ่งติดกันมากขึ้นนะครับ ยิ่งติดกันมากขึ้น ยิ่งทำ damage ได้เยอะขึ้นนะครับ ดังนั้น attack speed เป็นเป็นตัวที่สำคัญนะครับ ถัดมานะครับก็คือตัวดูดเลือดและดูด mana นะครับสำหรับตัว multiple shot นะที่เรายิงไปเนี่ยเราสามารถดูด mana ได้กับตัวลูกธนูนะครับ ทุกตัวที่เรายิงออกไปนะครับ ดังนั้นเราจะสามารถดูดเลือดและดูด mana ได้มหาศาลนะครับ ก็ stat ในการดูดเลือดและดูด mana เนี่ยเลยจำเป็นมากๆนะครับทำให้เราสามารถ ใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่มันจะมีข้อแม้นิดนึงนะครับ ตรงตัว multiple shot เนี่ย status บางอย่างนะครับ มันจะโฟกัสเฉพาะตัวธนูที่อยู่ตรงกลางที่เรายิงไปนะครับ เช่นตัว casting bow กับตัว knockback นะครับ ก็จะติดเฉพาะตัวศัตรูนะครับที่เราโฟกัสอยู่ตรงกลางนะครับ หรือว่าศัตรูที่โดนธนูที่ส่วนตรงกลางที่เรายิงไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับ ก็คือ casting bow หรือว่า knockback อะไรพวกเนี้ยก็คือจะติดเฉพาะศัตรูที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะครับสำหรับตัวรอบข้างเนี่ยก็จะติดแค่บางสถานะ เช่นดูดเลือด สรุปสุดท้ายนะครับ ตัว build นี้นะก็เป็น build ที่ ที่จะค่อนข้าง late game หน่อยนะครับ ก็คือจะเริ่มเล่นสนุกเนี่ยตอนหลังเลเวล สี่สิบ ห้าสิบ ขึ้นไป หรือว่าเริ่มมีของเยอะนะครับ เพราะว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับของด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอก multiple shot เนี่ยมันจะพร้อมใช้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วงเลเวลท้ายๆที่เรามี mana เยอะๆ มีอุปกรณ์สวมใส่เยอะๆแล้วนะครับ แต่เราก็ถามว่าเล่นตั้งแต่แรกได้ไหมก็สามารถเล่นได้นะครับ เราอาจจะใช้ตัว Guide Arrow เนี่ยในการเก็บเลเวลไปเรื่อยๆได้นะครับ Guide Arrow เนี่ยมันก็มี damage ที่ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็กิลี่ที่เราเรียกมาเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ สายธนูเนี่ยอาจจะต้องใช้ skill ในการเล่นหน่อยเนาะเพราะว่าเราก็พยายามให้ศัตรูเนี่ยไม่อยู่ใกล้เรานะครับอาจจะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลา แล้วก็ยิงไกลๆก็ทำให้ประหยัดเลือดประหยัด mana อย่างนี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปชนศัตรูเยอะเนาะ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ ถ้าพูดตามตรงผมคิดว่ามันเล่นยากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง late game เหมือนกัน แต่เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งสายที่มาแนะนำกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีอันไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็ลงไปดูที่คอมเมนต์นะครับเผื่อมีเพื่อนๆมาช่วยเสริมข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอยากได้ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์ request ได้นะครับ ผมก็จะทยอยทำไกด์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าคุณถูกใจคลิปผมนะครับ ก็ช่วยกด subscribe channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีครับ ก็ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ